พี่อ้อพี่ถ่ายคนสวย ได้ครับมาที่ เดี๋ยวถ้าถือว่าหาคนรอ ได้ น่าอยู่กลางครับ น่าอยู่กลาง อันนี้อยู่แข้ง ยาเพชรครับ
ส้มโอตรงนี้เหรอคะ
ปีที่สองครับปีที่สองปีนี้ครับ
ส้มโอนี่ก็จะเป็นผลผลิตเนี่ยค่ะ
ที่เห็นตอนนี้คือ11ปี
ค่ะ
ปี11ปี เพราะว่าผมปลูกปี55
11ปี เบิ่งทางไกลๆนะครับ คนเพิ่นได้เบิ่งแล้ว โอ้โห คันทุเรียนก็ประมาณ5ปีก็ให้ผลผลิตเนาะค่ะเนาะคันส้มโอนี่ไม่กี่ปีคะถึงให้ผลผลิตออกหน่วยเฮาสามารถไปจำหน่ายได้ค่ะ
ครับส้มโอ ปลูกกี่ปีได้ผลผลิต มันอยู่ที่การดูแลคือกันนะครับ ถ้าไปดูแลมันใส่ใจใส่ปุ๋ยใส่อันนั้นดูแลสม่ำเสมอ3ปีก็ได้นะครับ
ค่ะ3ปีค่ะพี่จอยคะ กินไม่กว่าทุเรียน ค่ะเราคันเราถึงเขานิยม บริโภคหรือว่ากินเนี่ยส้มโอพันธุ์
ครับ ถ้าที่ประสบการณ์ที่อยู่ในสวนเนาะผมจะว่าที่อยู่ในสวนของผม แต่ว่าบางสวน
คอมเมนต์เข้าไปคอมเมนต์เข้าไป ใช่ใช่ในไลฟ์สดในไลฟ์สด
ไหนบอกไหนไปคนละทางนายอำเภอบอก นายอำเภอบอกไปอย่างหนึ่ง นายอำเภอบอกไปอย่างหนึ่งเกษตรกรบอกไปอย่างหนึ่งเขาท่าใช่ไหม มันจะมี
ต่อมาก็ได้มีในส่วนของหลายๆท่านนะครับหลายๆท่าน ได้มีการปลูกส้มโอนะครับโดยเฉพาะตัวผมเอง นะครับผมก็ได้ ทำการปลูกกับเพื่อนแต่ว่าผมปลูกหลังเพื่อนเนาะ แต่ว่ากับเบิ่งหมู่คนที่ปลูกมาก่อนนะครับเป็นตัวอย่างไป นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ มีพี่น้อง นะครับในหมู่บ้านในชุมชนเฮา นะครับขยายนะครับขยายส้มโอมาเรื่อยๆนะครับจนมาณปัจจุบัน จนมาเป็นขณะนี้ก็ ในช่วง
นี่ก็คือเป็นส้มโอของ ชาวบ้านพี่น้องบ้านตาดนะครับ ของอำเภอเมืองจันทร์
มัน จากทางในส่วนของทางผู้ใหญ่บ้านนี่ขับเคลื่อนคนเดียวบ่ได้อยู่แล้ว
พวกตามมานำ
ต้องมีในส่วนของคณะกรรมการ
อันนี้พี่น้องนะครับ
พระกล่องก็รอเว้ยผู้เขากล่องก็รอเว้ย
คณะกรรมการ นะครับ
แล้วก็
ทะข้างหน้าหรือว่าถ่าย
คณะกรรมการทุกส่วนนะครับที่คอยดูแล นะครับในส่วนของรายได้ ครับผมครับ
ค่ะ อันนี้คือพลังขับเคลื่อนค่ะ ภายในหมู่บ้านพลังชุมชน ไปถึงอำเภอและก็จังหวัดค่ะจากท่านสมานชมชื่นค่ะผู้ใหญ่บ้านตาดตำบลตาโกนค่ะ เดี๋ยวมาต่อที่เจ้าของสวนเอิ้นว่าตำอิดตำกอของการเริ่มปลูกส้มโอค่ะ คุณนวลจันทร์เหลาคำค่ะ เจ้าของสวนส้มโอ สวนแรกเพิ่นว่าในตำบลตาโกนค่ะ เป็นจังไดคะแนวคิด และการแรงบันดาลใจที่จะนำส้มโอมาปลูกค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนวลจันทร์ เหลาคำนะคะ สวนนวลจันทร์ ไอ ตอน ที่เริ่มแรกสวนตรงนี้ก็ประมาณ2 ไร่ 2 ไร่นะคะ ไอ ตอนแรกปลูกข้าวค่ะ ปลูกข้าวมาอยู่ประมาณ4-5 ปี ก็มาปลูกพริก ไอ รุ่นที่ตรงนี้น่ะปลูกพริกค่ะ ปลูกพริกมาก็พอดีพริกน่ะ มัน
สำหรับพี่น้องเฮานะครับ ที่อยู่ในเขตพื้นที่นะครับ อยากมาเที่ยว สวนส้มโอมาซื้อส้มโอนะครับ อยู่ที่ อำเภอเมืองจันทร์อยู่ที่บ้านตาดตำบลตะโกนนะครับ ตอนนี้ส้มโอเริ่มจะ มีผลผลิตออกมาหลายนะครับ